สวัสดีค่ะ วันวันนี้หนู หนูมาที่บ้าน
แม่ หนูไม่เอา
บ้านลึกลับเชียงใหม่ค่ะ
จ้าถอดเสื้อก่อน
พาไปชมด้านหน้านั้นค่ะ หลายๆคนอาจจะมาที่นี่แล้วไม่ขึ้นแล้วไม่กล้าขึ้นไอ้นั่นนะคะ ต้นไม้
ไปสิไป
น้องพิชาบอกเหรอ
ที่นี่มีรถมาเอาไว้บริการด้วยนะคะ แล้วเรากำลังจะพาท่านผู้ชมไปเล่นกันค่ะ ค่ะ
อันนี้มีอะไรคะน้องพิชา
ตรงนี้ก็มีมานะคะของจริงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวตัวการ์ตูนที่เป็นฟาร์มค่ะ
อ่ะ
ถ้าใครเคยดูก็บอกกันด้วยนะคะ
ตกใจหมดเลย
อ่า อันนี้เป็นมุมของ
ใจหมดเลยเอาไปแกะ
สัตว์นะคะ ต่างๆ
แล้วเราก็กำลังจะข้ามไปตรงนั้นค่ะ
เดี๋ยวนะคะ ไม่ชมแกะเหรอคะ
เลยเอา
ให้ท่านผู้ชมชมแกะกัน
มาที นี่นะคะก็จะเป็น แกะประมาณนี้ แล้วก็มีกระบองเพชรปลอมด้วย เฮ้ย
ที่นี่มีทั้งม้า มีทั้งแกะ ส่วนมากจะเป็นม้าแคระนะคะ แล้วก็ม้าที่เขา อ่า ขับรถม้านี่ก็คือ
ก็ไก่นะ
เป็นม้าจริงค่ะ ค่ะ อันนั้นจะเป็นในส่วนของ
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์นะคะ
แล้วตอนนี้เรากำลังจะไปเล่นตรงนั้นนะ พร้อม
โอเค โอ้โห ก้นจำเบ้าเลยไหม
สนุกกับแม่ แม่ก่อนเล่นไหม
ปลาอะไรอ่ะพี่ช้า
ปาติหรือเปล่า
ไหน ที่นี่เขาก็มีปลาด้วยนะคะ ต่อมาจาก อ่า ที่เราดูแกะกัน ก่อนที่จะเข้า
ใช่ค่ะ อีพี สามต่อมาจาก อี พี สาม
อี พี สามอะไร บอกต่อมาจากตรงนั้น อันนี้เรากำลังจะไปชมไดโนเสาร์กัน แต่ว่าตอนนี้แวะดูปลากันก่อน
ใช่ค่ะ เมื่อกี้เราก็ เมื่อกี้เราก็ได้ไปเล่นตรงนู้นแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เรากำลังจะไปที่นั่น ไปกันหนูเถอะ พร้อม บรรยากาศสวยนะคะ รับรองว่าถ้ามาเนี่ย ก็ สนุกเหมือนกัน นะคะเดี๋ยวเจอกัน
มา ให้หมาม่าพูด <laughs> อันนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของ อ่า
ไดโนเสาร์อะค่ะ
ไดโนเสาร์ปะ
แล้วก็มีที่ขี่ด้วยนะคะที่ในนั้นอะเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันนะคะ
ค่ะ ไป ตื่นเต้นมาก
ถ้ากดอันนี้อีกทีแสดงว่าเปิดใช่ไหม โอ้กดถ่ายเลย
ใช่ เอาแล้วนะคะ น้องพิชา โอเค
แล้วตอนนี้เราก็
เข้ามาแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห อันนี้เขาก็กำลังซ่อมไดโนเสาร์อยู่ มีไดโนเสาร์หลากหลายสายพันธุ์ปะ เราไปชมกัน
แม่หนูอยากเข้าไปเล่นในนั้นอะ ได้ไหม หนูอยากเข้า
น้องๆคะ มันสามารถโยกหัวได้ด้วย
แต่ว่าคอมันขาดอะค่ะ
อันนี้ ไอตัวนี้มันชื่อ อามากาซอรัสนะคะ
อามากาซอรัส
ปะ จ้ะ โอเค ไปดูตัวอื่นนะคะ พา พาเพื่อนๆไปดูตัวอื่น
ตัวนี้นะคะมันก็จะขยับคอมันได้แล้วมันก็มีลูกมันสองตัวค่ะ ไม่หนูไทยเอง อ่า ตัวนี้มันจะเป็นแบบ แบบนี้นะคะ
ตัวนี้มันชื่อว่า ไมอา ซอร่า
ไม่อาซอรัสไม่อาซอ
นั่นมันขู่แล้วขู่แล้วนั่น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 อ้าปากแล้วอ้าปากแล้ว เอออ้าปากแล้ว
มันอ้าปากได้แล้วก็ขยับได้นะคะ เมื่อกี้สังเกตว่ามันมีฟันสองซี่
นี่ตัวนี้มันจะสูงอยู่ที่สุดเลยอ่ะ
ใช่
อืม ไปะเราพาเพื่อนๆไปชมด้านในกัน
แต่ว่าไดโนเสาร์ยังเตี้ยกว่านะคะ ของว่าไดโนเสาร์คือตัวนี้ค่ะ
หุยตัวใหญ่มากเลย พี่ชาลองไปยืนดิ
เอ๊ะนั่นน่ะ
โอ้โห
นั่นน่ะเอ๊ะเอ๊ะกลัวเสียง
เอก <laughs> เอกอยู่ที่นั่นจริงๆด้วย
ตอนตอนนั้น ตอนนั้น เออตอนนั้น หนูฝันถึงตัวเนี้ยมันมาทางบ้าน แล้วหนูก็รีบคุมโปงเลยอ่ะ เวลาฝันอย่างนั้นอ่ะ
จริงเหรอ มันตัวใหญ่มากเลยค่ะน้องๆ
เช่น
อันนี้เดี๋ยวคุณแม่จะพามาดูด้านข้างมันนะคะ ความใหญ่ของมันใหญ่มาก
ใช่ แต่ว่าถ้ามันอยู่ที่บ้านเรานะคะ
หุย
ถ้าเราเลี้ยง
ดูหางมันใส่ ดุกดิกดุกดิกนั่น
แต่แต่ว่ามันเสียงดังมากเลยนะคะ ของจริงอะ
เหรอคะ
ค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยพี่ชา หางมันสาย หางมันสายเหมือนจริงมากเลยน่ะกว่างแกว่งไปแกว่งมาตรงต้นมะม่วงดูเนาะ
อืม
น้องๆคะมันเหมือนจริงมาก
น้องๆ คะ ถ้าดูคลิปนี้จบแล้วขอให้กด subscribe ด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่มีคนมาดูเลย
<laughs> จริงเหรอคะเพิ่มยอดวิวเพิ่มยอดวิวนะคะ โอเคลองไปดูตรงอื่นกันโอ้โหนั่นอะไรคะ
ดูนั่นสิคะ เป็นลูกของตัวนี้ค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ เป็น ลูกของตัวนั้น แล้วตัวนี้มันก็เป็นลูกของตัวนั้นด้วยค่ะ
ไหน
เออ
อ๋อมันเกาะกลุ่มกันอยู่ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
โอเคปะน้องพร้อมพาไปดู
ตัวนั้นมันตัวนั้นมันก็มีในหนังนะคะ ที่มันกัดคนเป็นเลือดเลยอะ
จริงเหรอ
ใช่ก็ที่เราเคยดูไง
เราไปฟังเสียงไอ้ตัวนั้นกัน
ใช่ ไปไปดูกัน
มันมาอยู่ในดงกล้วยนี้ค่ะ <laughs>
ใช่ เพราะว่ามันชอบอยู่แถวกล้วยๆไอ้พวกเนี้ย แล้วตัวนี้มันก็ตัวดำด้วย
มันชื่อไดโลโฟซอรัส
ไดโลโฟซอรัส มันมันจะกัดคนกินคนจนเลือดเลยนะคะ
หุยมันเหมือนมากเลย
แล้วอ่ะ แต่แต่
มันขยับปากคอคอมันขึ้นลงจริงๆนะคะ
แต่ว่าไอ้ตรงที่อยู่ตรงเนี้ย ไอ้ที่อยู่ตรงเนี้ยค่ะ มันต้องมาข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังด้วยนะคะ แต่อันนี้มันไม่มา
หุยมันอ้าปากจริงๆด้วย
เปลือกตามันจะทำจากผ้านะคะ
<laughs> เอ้ย อุ้ยมันหลับตาจริงๆด้วยลืม
เปลือกตามันทำจากผ้าค่ะ
ไหนไหน โอ้
นี่คือลูกของตัวไอ้นั่นนะคะ ไม่เขาขอ
ไปอ่ะ น้องพร้อมพอไป
อ่าตัวนี้
ตัวนี้คืออะไรน้องพิชาบอก
นี่อะไรอ่ะ นี่เข้าไปเลย เขาบอกว่ามันจะเตี้ยกว่าคนนะคะ ตัวเนี้ย
พี่เหรออุ้ยดูดะมันน่ากลัวนะฟันมันแหลมเจี๊ยบเลยเนี่ย
ใช่ เห็นไหมมันมันตัวเตี้ยกว่าคนนะคะ เห็นไหม
โอ้ดูมันสายหางดิ ฟันมันแบบว่า
แม่มานี่
โอ้โหแม่ยังกลัวเลยอ่ะ พี่ชา
อ่าแล้วตัวนั้นที่น้องตะโกนบอกนะคะมันก็น่ากลัวมาก
โอ้ น้องพร้อมตัวไหนตัวไหนน่ากลัวน้องพร้อมว่าตัวไหนน่ากลัว
ตัวนี้ใช่ไหม
ไหนอะ อยู่คนเดียวซะด้วยดูเอาไส้มีหรือเปล่า
ตัวนี้ค่ะมัน
<laughs> ทำไมพุงเป็นอย่างนั้นล่ะคะท่านผู้ชมลองดู อันนี้คุณแม่ยังกลัวเลยนะ
แต่ว่าน้องพี่ชาไม่กลัวค่ะ
จริงเหรอน้องพิชา
มันก็เป็นของปลอมอะค่ะ มันแค่ทำจากยาง
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ เคยเคยเห็นพี่จิ๊บเขามาที่นี่แล้ว เอ้ยไม่ใช่เคยเห็นพี่กุ๊กเขามาที่นี่แล้วอะแล้วแล้วก็ เขา เขาตอนสุดท้ายเขาบอกว่า ไดโนเสาร์พวกนี้ทำมาจากยางค่ะ
บรรยากาศที่นี่ค่อนข้างจะร่มรื่นนะคะก็คือสามารถมาได้ตอนกลางวันก็ได้อะค่ะ
แม่มันไปนู่นแล้ว แล้วเราก็จะกลับมาบนที่ตัวนี้ที่น้องยืนอยู่นะคะ
ใช่ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนที่ยังไม่เคยมา
อุ้ยหางขาดหางขาด
อ่าบ้านลึกลับเฮเดนจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
หางขาดหางขาด
สามารถมาได้เลยนะคะ
หางขาด
ลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะน้องพิชา
บ๊ายบาย ถ้าถ้าใครอยากมาที่นี่นะคะ ยังมีอีกหลายตัวเลย ถ้าพูดให้ฟังเนี่ยก็ก็ถ้ากลับไปที่บ้านก็ม่วงเลยนะ
สามารถดูคลิปของน้องพิชาได้นะคะ กด ซับสไครบ์ ให้น้องพิชาด้วยนะคะ
บ๊ายบาย